จับกันไว้ เขาไม่ไปกับเราเหรอ โอ้โห ไปไหนพี่ลงไปไหนพี่นั่งลงเลยนั่งลงเหมือนน้องเลย พี่จะถีบไปนั้นนะเดี๋ยวพี่จะไปก่อนหนูพยายามดึงพี่ไว้แล้วนะ พยายามดึงไว้
45 องศาเนี่ย
โอ้45 องศาไม่ธรรมดานะ
อันนี้เขาเรียก45
ก็45 ไง
ความชันอ่ะ
เหรอ
ชันคน ไปด้วยไหมคะ ไปค่ะ ไปด้วยไหม แน่ใจนะไม่ไป ไปไปไป
มา
ไปขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลย
ใครผลักของใครจะไป
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลย
ใครจะ
ใครจะไปไป
มา
พี่รู้ขึ้นมา
ใครจะไปก็มา
มา ไม่ต้องคิดมาก
ข้างใน นึงนะคะ
เอาของมา
มาก
ของ
โอเคค่ะ
ไปไปไป
ไปเลยไม่ไปอ่ะตอนนี้อยู่DoiInthanonnแล้ว
พี่รู้ไปไหม ไม่ไปไม่ไป มา
ส่วน
เข้ามาทุกคนถ่ายรูปให้ เห็นนิดเดียวอ่ะหนึ่ง
ไปเลย
พี่ม้วนไม่เห็น อ๋ออ๋อ
มันเป็นจึกจึก จึกจึกจึก
โอเค โอ้ยท่าเดินสวย้นะ
โอ อันนี้ชันมาก โอ้ ชันมากๆตรงนี้
เราบอกว่าเดี๋ยวจะดึงกระเป๋าไว้
ตะลึดตะลึดลงไปอย่างว่าน่ะ โอ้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 ย
โอ้ เรารักกัน
โอ้ย อ้าหล่น
I love you too.
อ่า ชันมากครับผม
เอาพี่เอาพี่เอาพี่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 หันหน้าหน่อย หนึ่งสองสาม
มีมาหันหน้าหน่อย
ไม่พี่หรือนี่
หลายที่เหลือเกิน
พี่นะ พี่หนูเยอะ ของสมาเจ้า ไอพี่หวาน
อ่า หล่นหล่นครับหล่น
พี่เหยียบมาเลยไม่เป็นไรเหยียบหนูมาเลย
หล่นครับหล่น สไลด์ลงไปแล้วครับ
พี่เหยียบหนูมาเลยไม่เป็นไร
เหยียบลงมาเลย
อะไรกดยากนะ
โอ้ยังชันได้อีกนะคะ ยังชันได้อีกนะ
ฟ้ามันจะเปิดมานี่
มาพี่หวาน
โอ้ทางนิ่งแล้วค่ะ ทางนิ่งแล้วสลบอ่ะลงค่ะลงเขา ตอนนี้ลง แล้วเราก็ขึ้นเขาอีกรอบนึง
ถ้าเดินออกกลางอยู่นะเนี่ย
บอกเลย
ต้อง save ไว้ก่อน
ต้องหาคนที่เขาก็เดินมา
เล่น slope โอ้ยกำลังขึ้นเขา
ใครมีปัญหาแล้วเนี่ย ยอม
โอ้ย มันต้องมีที่จับป่ะ
ดีแล้วสมภพผิดลงอ่ะขนาดแบบ หนักเลยเนี่ย
ใครส่งพี่คนไหนอ่ะ
สมภพสมภพ
ไอ้สมภพลงแล้วเหรอเขาไม่สบายเหรอ
ดีแล้วที่เขาตัดสินใจลงอ่ะ
เขาไม่สบายเหรอ
อันนี้
ฮะพี่เขาไม่สบายใช่ไหม
มีรถสวน
ใช่เขาไม่สบาย
เขาบอกไม่สบายตั้งแต่โควิดนะ แต่เราก็ไม่กล้าแนะนำอะไรมาก อาจแนะนำได้แต่ไม่กล้าแนะนำ
ไม่นางอ่ะขับรถมาแต่เชียงใหม่ด้วย
ไม่เคยไปตอนนั้นแกบอกปีที่แล้วแกบอกไม่สบาย แกบอกไม่สบายตั้งแต่ฉีดวัคซีนมา ตั้งแต่นั้น
นางโหลดไป3 เข็มหรือเปล่านะ
มาแกบอกอ่อน
อ๋อถึงแล้วครับ
เร็วใช่ไหม
อ่ะที่เหลือเดินเหรอคะ
ที่เหลือเดินจ้า
อยากถึงแล้วครับ
อ่ะที่เหลือเดิน
ใกล้หรือไกล ไกลเหรอ ระวังระวังไม้
บ้านทำไมเหรอ
ไปก่อนเลยค่ะ หลบหลบหลบของนา